ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ อนุสติและสติปัฏฐาน ธรรมบรรยายของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ธรรมบรรยายของสมเด็จพระญาณสังวร ในการอบรมกรรมฐานแก่พระนวกะ และอุบาสกอุบาสิกา ณ สวธรรมนิเวศ วัดบวรนิเวศวิหาร วันที่ 16 กันยายน 2519 บัดนี้จักแสดงธรรมเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิต ในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกาย วาจา ใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม ในเบื้องต้นนี้ก็ขอเชิญชวนให้ระลึกถึงความสงบ หรือธรรมเป็นเครื่องสงบ อันเรียกว่า อุปสมานุสติ ได้แสดงถึงความสงบหรือธรรมเป็นเครื่องสงบ ซึ่งมีได้ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา และวิมุตติมาโดยลำดับ และได้แสดงถึงลักษณะของความสงบมาโดยลำดับ ตั้งแต่ความถอนความเมา กำจัดความกระหาย กำจัดอาลัย ตัดวัฏฏะ ในวันนี้จะแสดงอีกลักษณะหนึ่ง คือลักษณะที่เป็นความสิ้นไปแห่งตัณหา ความสงบในลักษณะนี้พิจารณาดูที่จิตใจ เมื่อสงบความดิ้นรนทะยานอยาก ปรารถนาต้องการก็ย่อมจะเห็นได้ชัด และทุกคนย่อมจะต้องเคยมีความดิ้นรนทะยานอยาก ปรารถนาต้องการอย่างแรงอันบังเกิดขึ้นในจิตใจ เพื่อที่จะได้สิ่งที่อยากจะได้บ้าง เพื่อที่จะเป็นไปตามที่อยากจะเป็นบ้าง และเพื่อที่จะได้กำจัดสิ่งที่ไม่ต้องการอยากได้ หรือภาวะที่ไม่อยากจะเป็นให้สิ้นไปหมดไป และเมื่อความดิ้นรนทะยานอยากเช่นนั้นบังเกิดขึ้น จิตใจเป็นอย่างไร พิจารณาดูก็ย่อมจะเห็นได้ อันจิตใจที่ประกอบด้วยความดิ้นรนทะยานอยากดังกล่าวนั้น ย่อมมีความดิ้นรนมากบ้าง น้อยบ้าง ถ้าหากว่าความอยากแรงก็ดิ้นรนแรง ถ้าหากว่าความอยากน้อยลงมาก็ดิ้นรนน้อยลงมา และความดิ้นรนทะยานอยากนั้น เมื่อสมปรารถนาก็ย่อมจะรู้สึกว่าเป็นความสุข เมื่อไม่สมปรารถนาก็ย่อมจะรู้สึกว่าเป็นความทุกข์ แต่ว่าอันความสมปรารถนานั้นก็ย่อมจะมีได้ในวิสัยที่จะพึงมีได้ ถ้าหากไม่อยู่ในวิสัยที่จะพึงมีได้ ก็จะต้องพบกับความไม่สมปรารถนา เมื่อเป็นดังนี้ก็เป็นความทุกข์ เข้าในข้อที่ว่าปรารถนาไม่ได้สมหวังเป็นทุกข์ และอันความปรารถนาดังกล่าวนี้ เมื่อจะสรุปลงแล้วก็สรุปได้ว่า ปรารถนาที่จะประจวบกับสิ่งที่เป็นที่รัก ที่จะให้สิ่งไม่เป็นที่รักพลัดพรากไป แต่ว่าเมื่อไปพบตรงกันข้าม คือไปประจวบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก หรือไปพลัดพรากกับสิ่งที่เป็นที่รักเข้า ก็เป็นความปรารถนาไม่สมหวัง ซึ่งเป็นความทุกข์ และความทุกข์ดังกล่าวนี้ก็มีลักษณะเป็นความแห้งใจ คือใจแห้งผากลงไป ปราศจากความสดชื่นหรือความชื่นบาน เป็นความระทมใจคร่ำครวญอยู่ในใจ เป็นความไม่สบายกาย เป็นความไม่สบายใจ เป็นความคับแค้นใจต่างๆ รวมความก็คือเป็นทุกขเวทนาที่เป็นไปทางกายบ้าง ที่เป็นไปทางใจบ้าง แต่ส่วนสำคัญนั้นเป็นไปในทางใจ น้อยหรือมากสุดแต่ว่าความปรารถนาน้อยหรือมากเพียงไร และนอกจากนี้ความปรารถนาดังกล่าวนี้ เพื่อที่จะให้สมหวังย่อมเป็นเหตุให้ประกอบกรรมทางกายบ้าง ทางวาจาบ้าง ทางใจบ้าง แม้เป็นกรรมที่ชั่ว เป็นกรรมที่ผิด อันเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตน เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน มีประการต่างๆ จึงก่อให้เกิดอกุศลกรรมต่างๆขึ้น อีกส่วนหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้น ตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากปรารถนาต้องการ จึงเป็นความไม่สงบ เป็นความไม่สงบที่ปรากฏขึ้นในใจก่อน คือปรากฏอาการขึ้นเป็นความดิ้นรนทะยานอยากต่างๆ ดังกล่าว แล้วก็เป็นความไม่สงบโดยเป็นทุกขเวทนา เพราะต้องเป็นทุกข์ มีโศกคือความแห้งใจเป็นต้นดังกล่าวแล้ว และยังเป็นความไม่สงบทางกาย ทางวาจา ทางใจ ซึ่งเป็นไปทางกรรม คือการงานที่กระทำอีกด้วย จะต้องได้รับผลของกรรมนั้น เป็นความไม่สงบ เพราะเป็นความทุกข์ต่างๆอีก เพราะฉะนั้นบรรดาความไม่สงบทั้งหลายที่ทุกๆคนได้รับ จึงเนื่องมาจากตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากของใจนี้ และแม้ว่าจะได้รับความสมปรารถนาในสิ่งที่เป็นวิสัยอันทำให้ได้เสวยสุขเวทนา คือความรู้สึกเป็นสุขได้ความพอใจ แต่ว่าสุขและความพอใจดังกล่าวนั้น ก็บังเกิดขึ้นชั่วระยะเวลาอันยาวบ้าง สั้นบ้าง ไม่เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่แน่นอนตลอดไป เพราะสิ่งที่ได้ตามปรารถนา หรือภาวะที่ได้เป็นตามปรารถนานั้น ย่อมเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่กับตน ตนรู้สึกว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ครอบครองอยู่ชั่วระยะเวลาที่ยาวบ้าง สั้นบ้าง สิ่งหรือภาวะเหล่านั้นต้องพลัดพรากไปก่อนบ้าง หรือว่าชีวิตอันนี้ต้องดับไปเสียก่อนบ้าง ต้องทิ้งสิ่งทั้งปวงไป เพราะฉะนั้นเป็นอันว่าจะต้องพบกับความพลัดพรากอยู่เสมอไป ที่จะไม่พลัดพรากก็คือว่าตนเองและบุญและบาปเมื่อเกิดมาก็ตนเองผู้เดียว เป็นผู้มาเกิดพร้อมกับบุญบาปที่ได้กระทำไว้ เมื่อไปก็ตนเองผู้เดียวเป็นผู้ไป พร้อมกับบุญและบาปที่ได้กระทำไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีความดิ้นรนปรารถนาทะยานอยากของใจอยู่ จึงต้องพบกับความไม่สงบ พบกับความทุกข์ต่างๆ และแม้จะพบกับความสุข ก็ชั่วระยะเวลาที่ยาวหรือสั้นดังกล่าวแล้ว ฉะนั้น ตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากของใจ จึงได้แต่สร้างความไม่สงบและความทุกข์ต่างๆให้บังเกิดขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้ปฏิบัติเพื่อละตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยากปรารถนานั้นเสีย สำหรับผู้ที่ต้องการจะพบกับความสงบ และในขั้นสามัญก็ได้มีคำสอนคำแสดงไว้ว่า ให้อาศัยตัณหาละตัณหาเสีย ความอาศัยตัณหาละตัณหานั้นก็หมายความว่าให้ใช้ความดิ้นรนทะยานอยากในทางที่จะพบกับความสิ้นทุกข์ คือให้อยากพบความสิ้นทุกข์ อยากบรรลุมรรคผลนิพพาน อันความอยากดังกล่าวนี้ถ้าเป็นความพอใจใคร่ที่จะปฏิบัติกระทำ ท่านเรียกว่าฉันทะ เป็นอิทธิบาท คือธรรมที่ให้บรรลุถึงความสำเร็จ แต่ว่าถ้าเป็นความพอใจที่แรงสักหน่อยหนึ่ง อันมีลักษณะเป็นความดิ้นรน หรือเป็นความต้องการที่มาก ฉันทะนี้ก็เป็นตัณหา และเมื่อแสดงอย่างละเอียด แม้ฉันทะดังกล่าวนั้น ก็เป็นตัณหาอย่างละเอียดอย่างหนึ่ง แต่เป็นตัณหาในทางที่ดี ก็ให้อาศัยตัณหาในทางที่ดีนั้น เพื่อละตัณหาในที่สุด ในข้อนี้ได้มีแสดงถึงการอาศัยฉันทะเพื่อละฉันทะ ดังที่ท่านพระอานนทเถระได้ตอบปัญหาที่มีผู้มาถามว่า ประพฤติพรหมจรรย์เพื่ออะไร ท่านตอบว่าเพื่อละฉันทะ ผู้ถามก็ถามต่อไปว่าการละฉันทะนั้นจะทำอย่างไร ท่านก็ตอบว่าให้อบรมทำฉันทะให้บังเกิดขึ้น ผู้ถามจึงแย้งว่าคำตอบเช่นนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าทีแรกตอบว่าประพฤติพรหมจรรย์เพื่อละฉันทะ แล้วทำไมจึงมาตอบอีกว่าให้ปฏิบัติอบรมทำฉันทะ พระอานนท์จึงได้แสดงอุปมาว่า การที่จะมาสู่อารามนี้ ผู้มาก็ต้องมีฉันทะที่จะมา ต้องมีความเพียรที่จะมา ต้องมีจิตตะที่จะมา ต้องมีความใคร่ครวญที่จะมา แต่ว่าครั้นมาถึงอารามนี้แล้ว ฉันทะนั้นก็สงบ ความเพียรก็สงบ จิตใจที่จะมาก็สงบ วิมังสาคือความใคร่ครวญพิจารณาที่จะมาก็สงบ ฉะนั้นจึงละฉันทะอย่างนี้ ตามคำตอบของท่านนี้ก็คือว่าต้องอาศัยฉันทะในการที่จะทำกรณียะ คือกิจที่ควรทำ ครั้นทำเสร็จแล้ว ฉันทะนั้นก็สงบ ก็เป็นอันว่าละฉันทะ อาศัยตัณหาเพื่อละตัณหาก็เช่นเดียวกัน อาศัยตัณหาคือความอยากเพื่อจะทำกรณียะ คือกิจที่ควรทำ ครั้นทำสำเร็จแล้วตัณหานั้นก็สงบ แต่ว่าต้องละตัณหาจึงจะพบกับความสงบ อันหมายถึงความสิ้นสุดกิจที่จะพึงทำนั้นได้ ฉะนั้นเมื่อยังมีตัณหาอยู่ก็ให้เป็นนายของตัณหา อย่าให้ตัณหาเป็นนาย ตัณหาเป็นนายนั้นเรียกว่าตัณหาทาโส เรียกว่าเป็นทาสของตัณหา ความเป็นทาสของตัณหานั้นก่อให้เกิดความทุกข์ อันเป็นความไม่สงบด้วยประการทั้งปวง แต่ความเป็นนายของตัณหานั้น แม้ว่าจะมีความไม่สงบเพราะตัณหา แต่ก็สามารถควบคุมตัณหาได้ ไม่ให้ตัณหานำไปในทางที่ผิด เพราะว่าเมื่อมีความดิ้นรนทะยานอยากบังเกิดขึ้นก็ควบคุมได้ เพราะพิจารณารู้ว่าที่ดิ้นรนทะยานอยากไปอย่างนั้นถูกหรือผิด ถ้าเป็นไปในทางที่ผิดก็งดเว้นไม่กระทำ สงบความอยากนั้นเสีย ถ้าเป็นไปในทางที่ถูกก็กระทำ ก็เป็นอันว่าเป็นนายของตัณหา ควบคุมตัณหาได้ และเป็นการอาศัยตัณหาเพื่อละตัณหาเสียด้วย ก็เพราะว่าเมื่ออยากจะทำกรณียะ คือกิจที่ควรทำอันใด อันเป็นกิจที่ดีที่ชอบ เมื่อกระทำเสร็จลงไปแล้ว ตัณหาในเรื่องนั้นก็สงบ เป็นอันละตัณหานั้นได้ พบความสงบไปชั้นหนึ่งหนึ่ง ดังนี้ เพราะฉะนั้นการที่สามารถควบคุมจิตใจของตนเองให้เป็นนายของตัณหาในใจ ควบคุมตัณหาในใจของตนเองได้ และให้อาศัยตัณหาเพื่อละตัณหาเสียในทางที่ถูกที่ควรดังนี้ ก็เป็นปฏิปทานำไปสู่ความสงบ และเมื่อละตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากเสียได้อย่างหนึ่ง ก็เป็นความสงบอย่างหนึ่ง ละได้มากก็เป็นความสงบมาก เพราะฉะนั้นให้พิจารณาดูถึงความสงบตัณหา ซึ่งทุกๆคนมีอยู่ เทียบเคียงกับความไม่สงบ เพราะมีตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากของใจ ก็ย่อมจะรู้ได้ และเมื่อปฏิบัติสงบระงับตัณหา ละตัณหาเสียตามภูมิตามชั้น แม้โดยที่กล่าวมา ก็ย่อมจะพบกับความสงบตามภูมิตามชั้น และการสงบตัณหาหรือละตัณหาเสียได้นั้น ก็จะปรากฏเป็นศีลบ้าง เป็นสมาธิบ้าง เป็นปัญญาบ้าง เป็นวิมุตติบ้าง ตัณหาอย่างแรงเมื่อสงบด้วยศีล ละได้ด้วยศีล คือว่างดเว้นด้วยใจของตนเองได้ ไม่กระทำไปตามความดิ้นรนทะยานอยากของใจ ดังนี้ก็เป็นการละตัณหาด้วยศีล เมื่อสงบกามฉันท์นิวรณ์ในใจของตนเองได้ด้วยสมาธิ ก็เป็นการละตัณหาด้วยสมาธิ เมื่อละตัณหาอย่างละเอียดที่บังเกิดขึ้นด้วยปัญญา เพราะพิจารณามองเห็นว่าตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ ตัณหาจึงสงบไปจากใจ ความยึดถือสิ่งที่ยึดถือด้วยตัณหานั้นก็สงบลงไป ก็เป็นความสงบเพราะละตัณหาด้วยปัญญา และความสงบเพราะละตัณหาเสียได้ อันเป็นตัวความสงบ อันบังเกิดขึ้นในใจ มีลักษณะเป็นความไม่ดิ้นรน ไม่กระวนกระวาย ไม่ทะยานอยาก มีลักษณะเป็นความอิ่ม เป็นความเต็ม เป็นความพอ เป็นความเยือกเย็น สิ้นความดิ้นรนกระวนกระวายด้วยประการทั้งปวง ดังนี้ เป็นลักษณะของวิมุตติ คือความหลุดพ้นตามภูมิตามชั้น ดังนี้แหละ เป็นธรรมที่เป็นความสงบ หรือเป็นที่สงบเพราะสิ้นตัณหา ละตัณหา ในลักษณะที่ว่า ตัณหักขโย ความสิ้นตัณหา หรือธรรมเป็นที่สิ้นตัณหา อันเป็นอุปสมะ ความสงบระงับ หรือธรรมเป็นที่สงบระงับอีกลักษณะหนึ่ง ในบัดนี้ถึงเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ตั้งสติตามดูเวทนา คือความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆ ไม่ทุกข์ไม่สุข เวทนานี้เกิดขึ้นทางใจก็มี เกิดขึ้นทางกายก็มี ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่พิจารณาเห็นได้ง่าย ตั้งอยู่ระหว่างกายและจิต จึงได้ตรัสให้พิจารณาเวทนาสืบต่อจากกาย กายนั้นเป็นของหยาบ พิจารณาเห็นได้ง่าย จึงตรัสสอนให้พิจารณาก่อน แล้วจึงมาถึงข้อเวทนาซึ่งตั้งอยู่ระหว่างกายและจิตดังกล่าวนั้น ฉะนั้นจึงพึงกำหนดดูเวทนา ความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆ ไม่ทุกข์ไม่สุข ดังในบัดนี้ทุกคนก็มีเวทนาทางกาย และมีเวทนาทางใจ เวทนาทางกายนั้นในบัดนี้ก็อาจจะมีทั้งสุขทั้งทุกข์ สุขนั้นก็เช่นความสุขทางกายที่เกิดจากอากาศที่ไม่ร้อนและที่ไม่เย็นเกินไป อันทำให้รู้สึกว่ามีความสุข และที่เป็นทุกข์นั้นก็อาจจะมีความเมื่อยขบทางกายที่นั่นบ้างที่นี่บ้าง หรือว่าอาจจะมีเวทนาที่เป็นกลางๆ ไม่รู้สึกว่าเป็นทุกข์หรือเป็นสุขสำหรับร่างกาย บางส่วนที่ไม่ถูกความร้อนนัก ไม่ถูกความเย็นนัก ซึ่งถ้าร้อนก็ให้เกิดทุกข์ หรือถ้าเย็นก็ให้เกิดสุข หรือถ้าไม่ถูกกับความร้อนความเย็นเช่นนั้น ก็รู้สึกเป็นกลางๆ เรียกว่าไม่ทุกข์ไม่สุข นี้เป็นทางกาย ถ้าเป็นสุขก็เรียกว่าสุขเวทนา ทุกข์ก็เรียกว่าทุกขเวทนา ไม่ทุกข์ไม่สุขก็เรียกว่าอทุกขมสุขเวทนา หรือเป็นเวทนาที่เป็นกลางๆ คราวนี้เวทนาที่เป็นไปทางกาย นี้พิจารณาดูก็จะรู้สึกว่าบังเกิดขึ้นจากกายและโผฏฐัพพะ คือสิ่งที่กายถูกต้อง อันเป็นอายตนะภายในภายนอกคู่ที่ห้า อายตนะภายในภายนอกคู่นี้เอง เมื่อมาประจวบกันก็เป็นวิญญาณ เป็นผัสสะ แล้วก็เป็นเวทนา คืออาศัยกายและโผฏฐัพพะ คือสิ่งที่กายถูกต้อง ก็เป็นกายวิญญาณ ความรู้สึกทราบสิ่งที่กายถูกต้องทางกายทั้งสามนี้ ประชุมกันคือกายหนึ่ง โผฏฐัพพะหนึ่ง กายวิญญาณหนึ่ง ก็เรียกว่าผัสสะหรือสัมผัส และเพราะผัสสะเป็นปัจจัยก็เกิดเวทนา คือความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆ ไม่ทุกข์ไม่สุข ดังกล่าวดังนี้เป็นกายิกเวทนา เวทนาทางกาย คราวนี้เจตสิกเวทนา คือเวทนาทางใจนั้น อาศัยอายตนะภายในภายนอกอีกห้าคู่ คือตากับรูป หูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส และมโน คือใจกับธรรม คือเรื่องราวประจวบกันก็เป็นวิญญาณ แล้วก็เป็นผัสสะ แล้วก็เป็นเวทนา ดังนี้เป็นเวทนาทางใจ ดังในบัดนี้กำลังบรรยายธรรม เรียกว่าเป็นเสียงที่บรรยายธรรม โสตะคือหูกับเสียงก็มา ประจวบกันเป็นโสตวิญญาณ ความรู้สึกได้ยินเสียงทั้งสามนี้ ประชุมกันก็เป็นสัมผัส เป็นผัสสะ และผัสสะก็เป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา ก็อาจจะเกิดสุขเวทนา มีความสุขเพราะการฟัง หรือว่าทุกขเวทนาเพราะการฟัง หรือว่าเป็นกลางๆก็เป็นอทุกขมสุขเวทนา ดังนี้เป็นเวทนาทางใจ หรือว่าใจไม่ได้ตั้งที่จะฟัง ใจเรียกว่ามโน แต่ว่ามโนนี้คิดถึงธรรม คือเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่ง ที่นั่นบ้าง ที่นี่บ้าง ดังนี้ก็เรียกว่าอาศัยมโนกับธรรม ก็เกิดเป็นมโนวิญญาณ เป็นผัสสะ เป็นเวทนา ก็เป็นทางใจอีกเหมือนกัน แม้ดังนี้ก็เป็นเวทนาทางใจ ตั้งสติพิจารณาดูเวทนาดังนี้ที่บังเกิดขึ้นทั่วๆไป สุขเวทนาบังเกิดขึ้นก็ให้รู้ ทุกขเวทนาบังเกิดขึ้นก็ให้รู้ เวทนาที่ไม่ทุกข์ไม่สุขบังเกิดขึ้นก็ให้รู้ และให้รู้ต่อไปว่า เวทนาบางอย่างที่มีกิเลสเป็นเครื่องล่อ คือมีราคะ โทสะ โมหะ เป็นเครื่องล่อให้บังเกิดขึ้น ก็เรียกว่าสามิตร แต่ว่าถ้าไม่มีกิเลสเป็นเครื่องล่อให้เกิด แต่ว่ามีธรรมเป็นเครื่องให้เกิดขึ้น ก็เรียกว่านิรามิตร สามิตนั้น เช่นว่าตากับรูปประจวบกัน เป็นรูปที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจ อันเป็นวัตถุกาม คือเป็นพัสดุที่น่าใคร่ปรารถนาพอใจ ดังนี้ก็เกิดสุขเวทนาขึ้น เป็นสามิสสุขเวทนา คือสุขเวทนาที่เป็นสามิต หรือว่าตรงกันข้ามไปพบสิ่งที่ไม่ชอบหงุดหงิด ก็เป็นทุกขเวทนาขึ้น ดังนี้ก็เป็นทุกขเวทนาที่เป็นสามิต คือมีอามิตเช่นเดียวกัน ส่วนที่ไม่มีอามิตนั้นก็เช่นว่า ปฏิบัติในศีล ถือศีลแปด เว้นจากบริโภคอาหารในยามวิกาล มีความหิวในเวลาเย็นก็เป็นทุกขเวทนา ดังนี้เรียกว่าเป็นทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะศีล เป็นนิรามิสทุกข์ แต่ว่าถ้าเป็นความสุขในศีล อิ่มเอิบอยู่ในศีลก็เป็นนิรามิสสุข ดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเวทนาอย่างใดบังเกิดขึ้นก็ให้รู้ และให้รู้ภายในภายนอก ทั้งภายในภายนอกให้รู้เกิดรู้ดับ ทั้งเกิดทั้งดับ ดังนี้เป็นการตั้งสติพิจารณาเวทนา ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป กลับมาติดตามรับฟัง อนุสติและสติปัฏฐาน ธรรมบรรยายขององค์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ ท่านสามารถสนับสนุนช่องอ่านให้ฟัง by She ด้วยการกดปุ่มขอบคุณ หรือสแกน QR Code ดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอของท่าน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ